โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาบอกต่ออีกแล้วนะครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเสียงกูดิ้งกูดิ้งกูดิ้งนะครับผมจะได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาแจ้งเตือนและมาบอกต่อทุกคนทุกๆวันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่อยากได้ทุนฟรีไปเล่นนะฟังดีๆนะครับฟังให้เข้าใจและดูคลิปนี้ให้จบนะครับจะเป็นการสอนรับเครดิตฟรีไปในตัวด้วยนะครับผมโดยการวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับรีวิวเกมนะวันนี้จะเป็นเกมอะไรก็ดูในคลิปได้เลยนะครับแล้วก็จะพาไปรับทุนฟรีกันเลยนะค่ายนี้เขามีแจกทุนฟรีให้เล่นกันนะครับผมส่วนจะเป็นค่ายไหนนะครับและอยากรู้วิธีการรับโค้ดนะครับผมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ เราจะมี3ลิงก์ด้วยกันนะลิงก์1เลยนะครับผมจะเป็นลิงก์ที่ถ้าเกิดว่าโค้ดเต็มสามารถติดต่อทีมงานขอรับได้ทันทีเลย1ยูต่อ1วันว่าไปเลยลิงก์ที่2นะครับจะเป็นช่องไลฟ์สดนะครับผมมีแจกกิจกรรมทุกวันนะครับจะได้ไม่พลาดในการรับทุนฟรีไปเล่นนะฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกด Subscribe ช่องนั้นไปเลยนะครับและลิงก์ที่3นะครับจะเป็นการเข้ากลุ่มนะครับกลุ่มพูดคุยนะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมเราจะมีการแจ้งเตือนนะครับอัปเดตผ่านไลน์นะครับผมว่ามีขึ้นไลฟ์ตอนไหนหรือมีแจกโค้ดตอนไหนนะครับผมหรือมีเวลาลงคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะแจ้งเตือนผ่านไลน์นั้นเลยนะครับผมก็ยังสามารถรู้ได้ก่อนใครแจ้งเตือนได้ก่อนใครไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมหรือว่า add เข้ากลุ่มไว้เลยนะครับแล้วใครนะครับผมที่ได้รับทุนฟรีแล้วนะครับอย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้ก็ยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจะได้มีทุนฟรีเนี่ยมาแจกกันทุกคนนะครับทุกวันแจกกันเยอะๆเลยแจกทุกยุทธเลยนะครับผมนะฝากติดตามด้วยนะครับรับรองว่าทางเราเนี่ยแจกหนักแจกจริงไม่มั่วนิ่มไม่ติงนางแน่นอนครับผมหลายๆท่านเนี่ยที่ติดตามเนี่ยก็จะรู้ว่าเครดิตฟรีเนี่ยแจกจริงอยู่แล้วไม่เชื่อดูจากคอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำนะว่า1ยูต่อ1สิทธิ์เท่านั้นนะครับเพื่อสิทธิ์ของตัวท่านเองนะในการเข้ารับนะครับผมอาจจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วก็อีกอย่างเลยจะได้ไม่เป็นการปิดกั้นโอกาสอื่นๆให้เพื่อนๆด้วยครับจะได้รับกันทุกคนเล่นกันทุกคนสนุกไปด้วยกันนะครับผมเครดิตฟรีแบบนี้ผมมีแจกทุกวันสุดท้ายนะครับใครที่ดูคลิปจนจบนะครับผมอุบไว้เลยนะผมมีแจกโค้ดท้ายคลิปนะครับผมใครที่ดูจบนะครับรอรับได้เลยนะครับผมแล้วก็ใครนะครับที่ได้รับแล้วนะครับหรือกรอกโค้ดไม่ได้สามารถคลิกที่ลิงก์แรกเลยนะครับผมเพื่อติดต่อขอรับเพิ่มเติมได้ทันทีนะทีมงานเราบริการดีๆอย่างนี้ตลอด24ชั่วโมงเลยโอเคมาลิงก์ขึ้นมาใครดูจบมาเลยครับลิงก์ขึ้นมา กรอกได้ไหมครับกรอกได้ไหมถ้าใครกรอกโค้ดไม่ได้หรือโค้ดเต็มนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์แรกนะขอรับเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมโอเคสุดท้ายนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมกับการแจกทุนฟรีแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ได้รับแล้วนะครับอย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะฝากติดตามช่องฝากกดไลค์คลิปฝากคอมเมนต์หรือสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาแจกท่านทุกวันฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ